เอาเป็นว่าสำหรับ ID ที่ผมจะแจกในคลิปนี้ก็จะอยู่ในคลิปนี้ได้แหละครับทุกคนก็ถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยก็ต้องลุ้นเอานะว่าจะเจอ ID หรือเปล่า เพราะว่าผมก็จะใส่ไว้ในคลิปนี้แหละว่าจะอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งโอเค ขออนุญาตสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักที่ชมคลิปนี้อยู่ทุกคนทุกท่านเลย ตอนนี้ครับเราอยู่ในเว็บ nanikaiton นั่นเองครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเว็บสุ่มไก่ตันขาย ID ไก่ตันอะไรพวกนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าจะมาทำอะไรนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มรหัสไก่ตันให้ท่านผู้ชมดูกัน แล้วก็จะมาซื้อ ID ไก่ตันสัก 2 ID เอาไว้แจกท่านผู้ชมนะฮะถ้าเกิดใครหลงมาดูคลิปนี้ก็คุณมีสิทธิ์จะได้ ID นะครับทุกคนคุณมีสิทธิ์จะได้ ID ที่ผมซื้อวันนี้และสุ่มวันนี้ทั้งหมดกี่ ID อย่าเรามาบอกท้ายคลิปว่าเราจะแจกกี่ ID นะครับทุกคนโอเคครับทางเว็บ nanikaiton เนี่ยเขามีบริการสุ่มไก่ตันมีโอกาสเกลือนะครับทุกคนเติมสต็อกทุกวันเสาร์สามารถซื้อได้ที่นี่เท่านั้นมีโอกาสเกลือมีโอกาสได้ไก่ตันผลตื่นไม่ตื่นการันตีหมัดซุปโอกาสได้หมัด V2 1-5 หมัดกันเลยทีเดียวครับผมนี่ครับก็ ID ก็จะมันจะสุ่มเข้าใจไหมคุณผู้ชมก็มันก็คือจะสุ่มทุกอย่างครับว่าเราจะได้ดาบอะไรบ้างเราจะได้ผลอะไรในกล่องบ้างนี่ครับเขามีการันตีเงิน 5M ทุก ID นะครับทุกคนใครสนใจนะครับตอนนี้ก็ลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปนะครับทุกคนก็อย่าลืมมาสุ่มกันเยอะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาสุ่ม กล่องที่มีโอกาสเกลือกล่องนี้ครับทุกคนสัก 2-3 รอบแล้วกันแล้วเราก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกซื้อ ID ก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ผมขออนุญาตเลือกก่อนว่าจะซื้อ ID อะไรดีสัก 2 ID แล้วกันเอาไปแจกท่านผู้ชมฮะ นี่เขามี ID ไก่ตันเทพโมจิตื่นตอนนี้ผมมี เงินอยู่520นะครับทุกคนก็ซื้อได้ทุกอย่างเลยนะในนี้หมายถึงว่า <laughs> เลือกซื้อได้อย่างไม่ได้ว่าซื้อได้ทุก ID นะทุกคนผมเอาเป็นอันนี้ดีไหมโมจิไก่ตันเทพโมจิตื่นนี่การันตีหมัดก๊อตนะทุกคนสุ่มดาบคู่โอเด้งกีตาร์บุ๊กอะไรพวกนี้เวล 2004 โมจิตื่นทุก skill สุ่มหมัด V2 3-6 หมัด สุ่มกีตาร์บุ๊กสุ่มดาบหลักสุ่มผลในกล่องสุ่มเงินโลก3ด้วยโอกาสของที่สุ่มได้จะได้รับประมาณ 80% 80% นี่ก็คือก็พวกเนี่ยครับผมดาบยามะดาบบุดดี้อะไรเนี่ยพวกเนี้ยก็ลองมาอ่านกันดูได้นะครับนี่ก็เขาก็มีหมายเหตุให้ดูนะทุกคนกรุณาเช็คของใน ID ว่าตรงกับชื่อไหมก่อนเปลี่ยนรหัสถ้าทำการเปลี่ยนรหัสไปแล้วทางร้านขอไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นกรุณาอัดคลิปตั้งแต่กดซื้อจนเข้าระบบหากรหัสมีปัญหาทางร้านจะเปลี่ยนให้ทันทีถ้ามีคลิปนะครับทุกคนถ้าไม่มีทางร้านจะไม่รับประกันนะครับก็ถ้าใครกลัวผิดพลาดหรืออะไรเวลาจะซื้อ ID จากร้านนี้นะครับทุกคนก็ลองอัดคลิปไว้ก่อนก็ได้นะครับเผื่อกันผิดพลาดอะไรพวกนี้นี่ครับก็จะมี ID เต็มเลยสินค้าทั่วไปก็เนี่ยก็หลักๆก็จะเป็นของ Blox Fruits นะครับทุกคนดูเต็มเลยแล้วผมจะเลือกซื้อเป็นอันนี้แล้วกันโมจิแล้วกันนะทุกคนราคา 359 โอเค เดี๋ยวเรากดสั่งซื้อไปเลย คุณแน่ใจหรือไม่ที่จะสั่งซื้อในราคา 359 point กดยืนยันไปเลยครับกำลังพาคุณไปที่หน้าประวัติการสั่งซื้อสำเร็จแล้ว เอาละทุกคนตอนนี้ประวัติการสั่งซื้อก็ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ID นะ แต่ผมขออนุญาตเบอร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจกท้ายคลิปแล้วกันว่ากติกาจะเป็นยังไง แล้วก็เอาอันไหนดีอ๋ออันนี้แล้วกันนี่ทุกคนราคา 100 นะครับ เวลตัน 2,300 นี่ก็เหลือๆแล้วนะ ผลตื่นทุก skill การันตีมาซุปการันตี3ดาบพวกนี้ครับลองมาอ่านดู ของที่สุ่มได้ก็เหมือนเดิมครับ 80% อ่ะเดี๋ยวเรามาซื้อ ID นี้กันเลยครับไก่ตันผลตื่น V1 100 กดสั่งซื้อเลย แน่ใจ เรียบร้อย ID ก็มาแล้วครับทุกคนนี่ แต่เราจะเบลอไว้ก่อนเหมือนเดิม เราจะยังไม่บอกคนดูนะครับ ก็ ID ก็ได้จริง 100% แน่นอน นี่ครับทุกคนทางร้านก็ได้มีเพจด้วยนะครับทุกคนนี่เพจเขาก็จะชื่อ nanikaiton นะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับทุกคนเขาก็จะมีนี่เห็นไหมมีพวกเครดิตคนที่สุ่มอะไรเต็มเลยนะทุกคนก็ทางเว็บผู้ติดตามอยู่ 9,500 เลยนะทุกคนเดี๋ยวกดไลค์ก่อนกดไลค์ใครสนใจก็นี่ครับผมก็ลิงก์ได้คลิปเลยอ่ะเดี๋ยวส่วนต่อไปตอนนี้ point ผมเหลืออยู่แค่ 60 ผมสามารถสุ่มอันนี้คืออะไรไก่กัง ไก่กังคืออะไรวะไก่กังไก่กังอันนี้ได้ 100% หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ อ๋อ มันคือการสุ่มก็คือสุ่มนั่นแหละทุกคน 60 แต่มันจะสุ่มได้รอบเดียวไง ผมจะไม่สุ่มแล้วกัน อ๋อ ก็ตอนนี้เหลือแค่กล่องสุ่มมีโอกาสเกลือนะทุกคน ครั้งละ 20 เท่านั้น เดี๋ยวเรามาสุ่มกันว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะได้หรือเปล่า โอเคครับ 20 นะ ครั้งแรก ไป เราจะสุ่มได้ 3 ครั้ง ปึ้ม 20 point โบ๊ะ ฮะ สั่งซื้อสำเร็จ กำลังพากูไปเนี่ย เดี๋ยวนะผม เฮ้ย ทุกคน อันนี้คือเลียว ไม่มีการเตรียมอะไรทั้งนั้น ผมบอกไว้ก่อน ผมได้เลยเหรอ อันนี้คือ ID เลยเหรอ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเข้า ID ที่กล่องสุ่มแล้วกันครับทุกคน เฮ้ยทุกคนนี่เข้ามาแล้วเรียบร้อย นี่ครับ ID ที่เราสุ่มได้มา เฮ้ยผมสุ่มทีเดียวได้ว่ะทุกคนเดี๋ยวนะผมขออนุญาตลองเข้าก่อน เฮ้ยทุกคนนี่มาแล้วมาโลก 3 ด้วย อันนี้เวล 2,400 เงิน 11 ล้าน เดี๋ยวขออนุญาตดู item บิเซนโตดาบบุดดี้ก็ถือว่าทุกคน ผมถือว่าคุ้มนะ 20 บาทได้เวล 2,400 กับเงินอีก 11 ล้าน แถมผล control ด้วยผลโอเปะดู ไอ้เหี้ยทุกคนว่าคุ้มไหมสามารถลองไปสุ่มกันได้นะฮะทุกคน เฮ้ยแล้วมีหูด้วยแสดงว่าเป็นเผ่ามิง V1 ผมจะแจกหรือว่าผมจะเก็บไว้ใช้ดีนะทุกคน โอเคครับทุกคนถ้าเกิดใครสนใจนะครับ สามารถมาสุ่มตามผมกันได้เลยนะครับ แค่ 20 บาทเองผมสุ่มไปแค่ 20 บาทนะ ผมบอกไว้ก่อนว่าไม่มีการเตรียมไม่มีอะไรเลยเรียวๆผมสุ่มไปครั้งเดียวจริงๆ ที่แม่งแบบดีอะแบบดีฝากเว็บ nanikaiton ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็สำหรับ ID วันนี้ที่ผมสุ่มได้ก็ จะมาแจกท่านผู้ชมกัน เอาเป็นว่าสำหรับ ID ที่ผมจะแจกในคลิปนี้ก็จะอยู่ในคลิปนี้ได้แหละครับทุกคนก็ถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยก็ต้องลุ้นเอานะว่าจะเจอ ID หรือเปล่าเพราะว่าผมก็จะใส่ไว้ในคลิปนี้แหละว่าจะอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งก็ถ้าเกิดใครได้ไปก็โชคดีนะครับ เอาเป็นว่าฝากเว็บ nanikaiton ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้อ๋อลืมบอกไปสำหรับ กล่องสุ่มมีโอกาสเกลือกล่องนี้นะครับ ทางร้านได้บอกผมว่ากล่องเนี้ย มีโอกาสประมาณไม่น่าเกิน 3 ครั้งนะครับทุกคนก็จะได้แล้วใช่ครับเขาบอกมาว่าไม่น่าเกิน 3 ครั้งก็จะได้นะครับสำหรับกล่องสุ่มอันนี้นะกล่องสุ่มเกลือโอกาสมีเกลือ 20 โอเคครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด sub กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับทุกคนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมฝากติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบายเว็บดีนะครับทุกคนเว็บดี